สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการดาวน์โหลดไฟล์สื่อการสอน PowerPoint จากเว็บ 4shared นะครับก่อนอื่นก็เปิด เว็บวัดสวนวางนะครับ เข้าไปหมวด PowerPoint นะครับ คลิกเปิดเข้าไปนะครับ ไฟล์ จะฝากไว้หลายที่นะครับ ถ้า ฝากไว้ Media File ก็จะมีวิดีโอแนะนำสำหรับ Media File อันนี้สำหรับไฟล์บางไฟล์นะครับ อย่างเช่น วัยผู้สูงอายุนะครับ อันนี้จะฝากไว้ที่ Media File แล้วก็คลิกเปิดไฟล์ขึ้นมานะครับ ข้อความก็จะถูกซ่อนนะครับ เฉพาะสมาชิกครับจึงจะเห็นปุ่มดาวน์โหลดนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็มา แสดงความขอบคุณ ตอบขอบคุณด้านล่างก่อนนะครับ ตรงนี้ครับ พิมพ์คำว่าขอบคุณ ครับ ถ้าขี้เกียจก็ตรงนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ ต้น แล้วก็คลิกตั้งกระทู้ครับ ชื่อท่านก็จะปรากฏอยู่ ลำดับท้ายสุดนะครับ ถ้าจำนวนมากก็หลายหน้าเลยนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะเป็นต้น แล้วก็กลับมาที่หน้าหนึ่งเหมือนเดิมนะครับ เมื่อแสดงความขอบคุณนะครับสมัครสมาชิกแล้วแสดงความขอบคุณ ก็จะเห็นปุ่มดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็คลิกที่ปุ่มดาวน์โหลด ใน 4shared นะครับ แล้วเข้ามาที่นี่ก็เป็นกฎกติกามารยาทของเว็บนี้นะครับ ต้องลงทะเบียนก่อนนะครับ พิมพ์อีเมลของท่านแล้วก็รหัสผ่าน สำหรับผมมีอีเมลแล้ว ครับ สมัครเรียบร้อยแล้วครับ ผมก็ คลิก มีอะไรแล้วก็ ใส่รหัสของเราครับ เข้าสู่ระบบนะครับ ไม่ต้องจำนะครับ รหัสผิดนะครับ เข้าสู่ระบบ ก็จากนั้นก็คลิกที่ปุ่มดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับสีน้ำเงินคลิกปุ่มดาวน์โหลด แล้วก็ คลิกที่ปุ่มดาวน์โหลดฟรี ครับก็จะต้องรอนิดหนึ่งครับ เนื่องจากว่าเรา ดาวน์โหลดฟรีนะครับ ถ้าเราโหลดระดับ พรีเมียมก็ ต้องเสียตังค์นะครับ คลิกตรงนี้นะครับ เสียตังค์เป็นรายเดือนรายปี ซึ่งอันนี้เรา ไม่ได้เสียตังค์นะครับ เมื่อมาคลิกตรงนี้เสร็จครับ สำหรับผมได้ติดตั้งโปรแกรมอินเทอร์เน็ตดาวน์โหลดนะครับ ก็จะคลิกที่ปุ่มเริ่มดาวน์โหลดสำหรับตั้งที่ไม่ได้ติดตั้งโปรแกรมดาวน์โหลดใดๆก็ คลิกบันทึกแฟ้มเป็นแล้วคลิกโอเคนะครับ อันนี้คลิกที่เริ่มดาวน์โหลดนะครับ ก็จะทำการดาวน์โหลด จนกว่าครบ 100% นะครับถ้าครบ 100% ก็เป็นงานการดาวน์โหลด สำเร็จ นะครับ สำหรับไฟล์ที่มีปัญหาก็จะไม่สามารถดาวน์โหลดได้นะครับ ถ้ากรุณาแจ้งด้วยนะครับว่าไฟล์ไหน จะได้ทำการแก้ไขให้นะครับ ตอนนี้ก็กำลังดาวน์โหลดไปได้เกินครึ่งนะครับ 60 กว่าเปอร์เซ็นต์ เร็วช้าก็อยู่กับความเร็วของอินเทอร์เน็ตของท่านนะครับ ถ้าความเร็วอินเทอร์เน็ตท่านเร็วก็ การดาวน์โหลดข้อมูลก็ จะเร็วไปด้วยครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จนะครับ ก็รอสักครู่นะครับ อันนี้สำหรับโปรแกรมช่วยดาวน์โหลดอินเทอร์เน็ตดาวน์โหลดก็เป็นโปรแกรมหนึ่งที่ ใช้งานได้ดีนะครับ ครับก็ใกล้ครบนะครับ พอมาถึงตรงนี้ครับก็เปิด โฟลเดอร์ที่เรา ดาวน์โหลดไว้ นะครับ220 ก็คลิกขวาแล้ว เลือกคำสั่ง extract here นะครับ ก็วัยผู้สูงอายุนะครับตรงนี้เข้ามานะครับ วัยผู้สูงอายุ ก็โอเคนะครับ ก็ธรรมะสวัสดีครับแนะนำไว้ เพียงเท่านี้ครับ